สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้ก็จะพามาที่ อำเภอหนองหิน อำเภอหนองหินเป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดเลยนะครับ มาเริ่มต้นกันที่ ที่ว่าการอำเภอนะครับ ที่ว่าการอำเภอหนองหิน ก็ตั้งอยู่ที่หมู่ที่2ตำบลหนองหิน อำเภอหนองหินจังหวัดเลยนะครับ เราก็เดินทางนะครับตามทางหลวงหมายเลข201นะครับ ตรงนี้นะครับ หันหน้าไปทางอำเภอวังสะพุงนะครับ ก่อนจะเข้าอำเภอ ก่อนจะเข้ามาในบริเวณชุมชน อำเภอหนองหินนะครับ บริเวณนี้นะครับ ก็จะพาทุกท่านไปชมบรรยากาศนะครับ และก็จะไปโน่นนะครับ ไป สวนหินผางามนะครับ คุนหมิงเมืองไทยนะครับ แล้วก็ไป จุดชมวิว ไปดูภูเขาฟูกิที่ภูป่าเปาะนะครับ ไปนะครับ อยู่ที่อำเภอหนองหินนะครับ มีสถานที่ท่องเที่ยว เยอะนะครับอำเภอหนองหินจังหวัดเลยนะครับ เป็น อำเภอที่น่ามาเที่ยวนะครับ อยู่ไม่ไกลนะครับ อำเภอหนองหินเดินทางมาจาก ทาง ขอนแก่นนะครับ ทางหลวงหมายเลข201 อย่างนี้นะครับ ก็จะมาถึงที่ ผานกเขานะครับ ก็ออกมาอำเภอภูกระดึง อำเภอหนองหินนะครับ ง่ายๆนะครับ แล้วก็เดินทางไปตามทางหลวงหมายเลข201นะครับ201นะครับ ก็จะอยู่บริเวณ ไฟแดงนะครับ บริเวณกลางเมืองนะครับ ข้างหน้าเลยไฟแดงไปอีกก็จะมีทางเลี้ยวซ้ายเข้าไป นะครับ คุนหมิง เมืองไทยนะครับ หรือสถานที่เป็นจุดชมวิวหลายที่นะครับ ผมก็จะพาไปดูนะครับ ช่วงนี้เราก็ ตระเวนอยู่ในอำเภอหนองหินก่อนนะครับ มาทำความรู้จักกับอำเภอหนองหินซะก่อนนะครับ สำหรับอำเภอหนองหินก็เป็นอำเภอหนึ่งในจังหวัดเลยนะครับ เดิมก็เป็นส่วนหนึ่งของอำเภอภูกระดึง ที่ตั้งและอาณาเขต อำเภอหนองหินก็ตั้งอยู่ทางทิศใต้ของจังหวัดเลย ห่างจากตัวจังหวัด 45 กิโลเมตรนะครับ มีอาณาเขตติดต่อกัน กับอำเภอต่างๆ ที่อยู่ข้างเคียงกันดังต่อไปนี้นะครับ ด้านทิศเหนือก็ติดกับอำเภอวังสะพุงนะครับ ด้านทิศตะวันออกติดกับอำเภอผาขาว ด้านทิศใต้ติดกับอำเภอภูกระดึง ด้านทิศตะวันตกติดกับอำเภอภูหลวงนะครับ สำหรับประวัตินะครับ ประวัติของอำเภอหนองหินนะครับ หนองหินเดิมเป็นหมู่บ้านหนึ่ง อยู่ในเขตการปกครองของตำบลปวนพุ อำเภอภูกระดึง ต่อมาก็ได้แยกการปกครองออกจากตำบลปวนพุ มาตั้งเป็นตำบลหนองหิน เมื่อปีพ.ศ. 2522 เมื่อเกิดการขยายตัวของพื้นที่นะครับทำในตำบลหนองหินนะครับ ซึ่งมีความเจริญทั้งทางด้านวัตถุ สภาพเศรษฐกิจสังคมและชุมชนเมืองนะครับ โดยเฉพาะชุมชนที่ตั้งบ้านหนองหิน ปัจจุบัน อยู่ในเขตเทศบาลตำบลหนองหิน จังหวัดเลย จึงได้เสนอกระทรวงมหาดไทย ขอยกฐานะเป็นกิ่งอำเภอ โดยรวมตำบลหนองหิน ตำบลปวนพุ และตำบลตาดข่า ตั้งเป็นกิ่งอำเภอหนองหิน ตามประกาศกระทรวง ลงวันที่ 1 มิถุนายน พ.ศ. 2540 โดยมีผล บังคับตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคม พ.ศ. 2540 นะครับ เป็นกิ่งอำเภอหนองหิน นะครับ ต่อมาเมื่อ จึงได้มีพระราชกฤษฎีกา ยกฐานะขึ้นเป็นอำเภอหนองหิน ในวันที่ 24 สิงหาคม พ.ศ. 2550 โดยมีผลบังคับตั้งแต่ วันที่ 8 กันยายน พ.ศ. 2550 นะครับ เป็นอำเภอหนองหินนะครับ ยังไม่นานนะครับ เนื่องจากตำบลหนองหินนะครับ เดิมก็ ออกมาจากตำบลปวนพุนะครับ แต่ตำบลหนองหินมีทางหลวงหมายเลข 201 ตัดผ่านนะครับทำให้มีความเจริญได้รวดเร็วนะครับ ประกอบกับมีนักท่องเที่ยวต่างๆ ก็มาพักเดินทางผ่านนะครับ เจริญมากนะครับ จึงตั้งเป็นกิ่งอำเภอและเป็นอำเภอในที่สุดนะครับ การแบ่งเขตการปกครอง การปกครองส่วนภูมิภาคนะครับ อำเภอหนองหินก็แบ่งการปกครองย่อยออกเป็น 3 ตำบล 34 หมู่บ้าน ก็ได้แก่ 1. ตำบลหนองหินนะครับมี 14 หมู่บ้าน 2. ตำบลตาดข่ามี 5 หมู่บ้าน 3. ตำบลปวนพุมี 15 หมู่บ้าน รวมแล้วมี 3 ตำบล 34 หมู่บ้านนะครับ ส่วนการปกครองส่วนท้องถิ่น ท้องที่อำเภอหนองหินก็ประกอบด้วยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอยู่ 4 แห่งนะครับ ก็ได้แก่ 1. เทศบาลตำบลหนองหิน ก็ครอบคลุมพื้นที่บางส่วนของตำบลหนองหิน 2. องค์การบริหารส่วนตำบลหนองหิน ก็ครอบคลุมพื้นที่ตำบลหนองหิน เฉพาะนอกเขตเทศบาลตำบลหนองหินนะครับ แล้วก็ 3 องค์การบริหารส่วนตำบลตาดข่าก็ครอบคลุมพื้นที่ตำบลตาดข่าทั้งตำบล 4 องค์การบริหารส่วนตำบลปวนพุ ครอบคลุมพื้นที่ตำบลปวนพุทั้งตำบลนะครับ ก็เป็นข้อมูลเบื้องต้นของอำเภอหนองหินนะครับ ผมก็จะพาทุกท่านไปที่ คุนหมิงเมืองไทยนะครับ ไปตามเส้นทางเพื่อจะไป ดูจุดชมวิวต่างๆนะครับนี่ครับจะมีทางเลี้ยวซ้ายเข้าไปจากทางหลวงหมายเลข201นะครับ เราก็จะเดินทางไปเนี่ยครับ คุนหมิงเมืองไทยนะครับ หรือว่า สวนหินผางามนะครับ แถวบริเวณ เส้นทางไปก็จะมี จุดชมวิวต่างๆมากมายนะครับ ก็จะมีจุดชมวิวที่ ภูป่าเปาะนะครับ ซึ่งจะทำให้มองเห็น ภูหอนะครับ ที่อำเภอภูหลวง มองเห็นภูกระดึงนะครับ ถ้ามาตอนมี หมอกก็จะเห็นหมอกสวยงามนะครับ ถ้าเราเข้าใกล้ภูเขาอย่างถ้าเราไปอำเภอภูหลวง หรือภูกระดึงมันก็จะใกล้เกินไปจะมองไม่เห็นหมอกนะครับ ถ้ามาที่ ป่าเปาะภูป่าเปาะตรงนี้นะครับ เราก็จะมองเห็น หมอกสวยงามนะครับ เราก็จะไปที่ สวนหินผางาม หรือว่าคุนหมิงเมืองเลยด้วยนะครับ ก็เป็นเทือกเขาหินปูนขนาดเล็กใหญ่สลับล้อมรอบ จากข้อมูลทางธรณีวิทยา สันนิษฐานว่า คุนหมิงเมืองเลย เดิมเป็นทะเล ชายฝั่งที่ต่อกับทวีป เริ่มแรกเกิดจากการสะสมตัวของตะกอนจากทะเล เช่นปะการัง เปลือกหอย ซากพืช ซากสัตว์ มารวมตัวกัน กับตะกอนที่ถูกพัดพา จากพื้นทวีปและเกิดจากการทับถมเป็นเวลานาน จึงทำให้มีปริมาณใหญ่โตขึ้น หลังจากนั้นแล้วเกิดการกดอัดแน่นนะครับ เป็นหินปูน แผ่นตามรอยต่อของทวีป มีความสูงเหนือระดับน้ำทะเล 500-750 เมตร เนื้อที่ประมาณ 9,000 ไร่ จากลักษณะทางธรณีวิทยา บ่งชี้ว่ากำเนิด มาในยุคเพอร์เมียน อายุประมาณ 250-280 ล้านปี ต่อมามีการเปลี่ยนแปลงของเปลือกโลก หินดังกล่าวถูกดันตัวยกขึ้นมาประมาณ 225 ล้านปีแล้ว ผ่านกระบวนการผุกร่อนจากลม แดดฝน และแตกหักจากแผ่นดินไหว การสั่นสะเทือนของแผ่นดินหลายครั้งทำให้เกิด เขาหินปูนในบริเวณสวนหินผางาม ภายในสวนหินผางามจะมีถ้ำใหญ่ น้อยมากกว่า 400 ถ้ำ เป็นหุบเขาป่าดิบแล้งนะครับ และป่าเบญจพรรณที่คงความอุดมสมบูรณ์ มีพันธุ์พืชที่น่าสนใจ หายากกว่าพันชนิด นอกจากนั้นยังมีน้ำตกที่สวยงามอยู่ใกล้สวนหินผางาม ก็คือน้ำตกเพียงดินและน้ำตกสวนห้อม สวนหินผางามจึงเหมาะที่จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวพักผ่อนและศึกษาธรรมชาติเป็นอย่างยิ่งนะครับ ก็เนี่ยครับทางเข้าไปนะครับ ก็จะมีต้นทานตะวันนะครับ ที่ ชาวชุมชนได้ปลูกไว้นะครับ สวยงามนะครับ ทางเข้าไปนะครับ สวนหินผางาม คุนหมิงเมืองเลยนะครับ คุนหมิงนี่นะครับสวนหินผางาม ก็จะ มีหินนะครับ หินผานะครับ เป็นจุดเริ่มต้นในการที่จะท่องเที่ยวนะครับ จะมีรถบริการนำเที่ยวรถอีแท็กนะครับ รถยนต์พาขึ้นไปนำเที่ยวนะครับ ด้านหลังเข้าไปนะครับ ก็จะมีหินมีถ้ำมีน้ำตกต่างๆ มากมายเลยนะครับ บริเวณนี้นะครับ เราก็หันหลังออกมาอีกนะครับ ไม่เข้าไปนะครับ หันมาออกมานะครับ บริเวณนะครับ บริเวณพื้นที่นะครับ เราก็จะไปชมบรรยากาศต่างๆนะครับ ของอำเภอหนองหินนะครับ เป็นจุดที่มีสถานที่ท่องเที่ยวมากนะครับอำเภอหนองหินจังหวัดเลยนะครับ มีจุดชมวิวหลายอย่างนะครับ สามารถมองเห็นวิวของอำเภอ ภูหลวงอำเภอภูกระดึงต่างๆ ได้สวยงามนะครับ ก็จะเห็นหมอกได้สวยงามนะครับ เป็นจุดที่ชม ทิวทัศน์ได้ดีนะครับ เป็นจุดที่อยู่ห่างพอสมควรแล้วก็จุดชมวิวต่างๆได้เหมาะสมอย่างยิ่งนะครับ ที่เราจะไปถ่ายภาพนะครับ ถ้าไปถ่ายอยู่บริเวณภูเขาบริเวณใกล้ๆกับ ที่ เกิดหมอกเกิดอะไรนะครับ มันก็จะภาพก็จะไม่สวยนะครับ แต่ถ้ามาอำเภอหนองหินนะครับ เราก็จะสามารถมองเห็นภูกระดึงนะครับ ภูหอภูหลวงอย่างนี้นะครับ มี หมอกนะครับ มาถ่ายภาพได้สวยงามนะครับ ก็ขอเชิญนะครับมาเที่ยวนะครับ จากสังเกตบริเวณ สองข้างทางก็สวยงามนะครับ วิวทิวทัศน์ต่างๆ สวยงามต้นไม้ก็สวยเขียวนะครับ บริเวณพื้นที่ที่เราไปเที่ยวกันนะครับอำเภอหนองหินนะครับ เราก็เดินทางอยู่ บริเวณภูเขานะครับวนอุทยานหินผางามนะครับตำบลปวนพุ มุ่งหน้าไป ทางอำเภอหนองหิน เราหันหลังให้ กับสวนหินผางามนะครับ หรือว่าคุนหมิงเมืองเลยนะครับ ก็มุ่งหน้ากลับเข้าไป ที่อำเภอหนองหินนะครับ ก็เป็นบรรยากาศสวยงามนะครับ ภูเขาแถวนี้สวยงาม ก็ขอขอบคุณนะครับ ที่ติดตามรับชมรับฟัง สวัสดีครับ